เรื่อง ผีอีจัน สมัยที่ลุงชมอายุยี่สิบกว่าๆ ตอนนั้นบ้านอยู่ริมทางรถไฟแถวฝั่งธน เป็นที่รู้กันว่าทางรถไฟบ้านเราไม่ค่อยปลอดภัยนัก มักเป็นเหตุให้มีคนตายอยู่บ่อยๆ บางคนเผลอเดินใจลอย ถูกรถไฟทับตาย บางคนขับรถ แล้วไม่ทันมองว่ารถไฟกำลังจะมา ก็เกิดอุบัติเหตุถูกรถไฟชนดับคาที่ รวมทั้งยังมีคนที่คิดสั้นฆ่าตัวตาย นอนให้รถไฟเหยียบอีกด้วย เรียกว่าทางรถไฟเป็นที่ที่มีคนตายอยู่หลากหลายจริงๆ เรื่องสยองขวัญของลุงชมนั้น ก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน เธอชื่อจัน จันจัดว่าเป็นคนสวย ด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ดี ออกจะห้าวนิดๆและขี้เล่น ถึงเธอจะดูเพี้ยนๆ แต่ก็มีคนตามจีบเยอะ แต่จันก็ไม่เล่นด้วยจนกระทั่ง มีวิศวกรมาสำรวจพื้นที่แถวนั้น ก็เลยทำให้รู้จักกัน มารู้ตัวอีกที จันก็พลาดท่าเสียทีให้กับวิศวกรคนนั้นแล้ว จนเธอตั้งท้องได้สามเดือน แต่เธอก็มารู้ทีหลังว่า ฝ่ายชายนั้นมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ด้วยความเสียใจ เธอจึงฆ่าตัวตาย ตอนนั้นลุงที่ขายกาแฟรถเข็นอยู่เห็นว่าจันเดินเหม่อลอย ข้ามทางรถไฟไปมาหลายครั้งพร้อมกับร้องไห้ ลักษณะเหมือนคนเครียดจัด ขณะที่ลุงก้มหน้าก้มตาชงกาแฟให้ลูกค้าอยู่ พอแกเงยหน้าขึ้นมาอีกที ก็เห็นจันนั่งกอดเข่าอยู่กลางรางรถไฟแล้ว ตอนนั้นรถไฟกำลังมา ลุงตะโกนเรียกแล้ว แต่จันไม่หันมามอง จะวิ่งไปช่วยก็ไม่ทัน จนรถไฟพุ่งชนทับร่างของจัน แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ภาพสะเทือนใจครั้งนั้นยังติดตาของลุงไม่หายอีกใจก็รู้สึกเวทนาอีจัน ไหนจะลูกในท้องที่ต้องตายไปด้วยอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ก็ได้สร้างความหวาดกลัวให้คนในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก ยิ่งจันเป็นคนขี้เล่นด้วย บางทีก็มีคนเห็นผู้หญิง นั่งหันหลังตรงทางรถไฟช่วงดึกๆ พร้อมกับมีเสียงร้องไห้ลอยมาตามลม เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็วิ่งหนีแทบไม่ทัน เพราะเป็นผีอีจันนั่นเอง ครั้งหนึ่ง ป้าที่ร้านขายของชำริมทางรถไฟ ซึ่งเปิดร้านอยู่ตรงข้ามกับจุดที่จันตาย ก็โดนกับตัวเอง ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม ซึ่งแกก็ได้ปิดร้านไปแล้ว แต่กลับมีคนมาเคาะประตู แกจึงเดินออกมาดู แล้วถามว่าจะเอาอะไร เสียงนอกประตูตอบกลับมาว่า ข้าวสารโลหนึ่ง เสียงที่ได้ยินอาจจะคุ้นหูอยู่บ้าง แต่ป้าแกก็ไม่ได้คิดอะไร พอป้าหยิบข้าวสารได้ก็เปิดประตูออกไป แต่กลับไม่เจอใคร แกก้มลงมองที่พื้นก็ต้องตกใจ เพราะเห็นหยดเลือดเป็นทางยาวไปด้านนอก และพอแกมองตามไป ก็เห็นผีอีจันนั่งอยู่ที่รางรถไฟ แต่หันหน้ามาทางร้านแก ป้าแกสะดุ้งจนขนหัวตั้ง มือไม้อ่อน ทำข้าวสารตกพื้นแตกกระจาย ตอนนั้นแกไม่สนใจอะไรแล้ว แกรีบปิดประตูบ้านและเข้านอนเลย พอตอนเช้า แกก็รีบตื่นมาใส่บาตร และกรวดน้ำให้ผีอีจัน เพราะคิดว่าจันน่าจะหิวและอยากให้ใครทำบุญไปให้บ้าง แต่แทนที่จะทำบุญไปให้แล้วจะดีขึ้น ที่ไหนได้ ผีอีจันกลับมาเคาะเรียกทุกคืน จนไม่เป็นอันหลับอันนอน บางทีมาเคาะเรียกตอนตีสองตีสาม จนป้าแกทนไม่ไหว ต้องปิดร้าน ย้ายร้านหนีไปเปิดที่อื่น ส่วนประสบการณ์ตรงของลุงชมที่เคยเจอกับตัวเอง วันนั้นแกขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแม่ที่โรงพยาบาล เพราะแม่เป็นพนักงานทำความสะอาด พอส่งแม่เสร็จ แกก็มุ่งหน้ากลับบ้าน ในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านขายของชำ แกก็เห็นเงาดำๆ ยืนอยู่ที่เสาไฟ ถัดจากร้านมาไม่กี่เมตร พอเข้าไปใกล้ๆ เงาดำนั้นก็ลอยตัดหน้าไปแบบกระทันหัน ลุงชมเบรกจนหัวทิ่ม พอจอดรถแล้วกลับไปมอง ก็ถึงกับต้องสะดุ้ง เพราะเห็นผีอีจันยืนยิ้มอยู่ที่ทางรถไฟ ลุงชมบอกว่าตอนนั้นแกทิ้งรถเลย แล้วรีบวิ่งเข้าบ้าน ซึ่งอยู่ห่างไปอีกแค่ไม่กี่เมตร พอถึงบ้าน แกก็นึกว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่ขณะที่ไขประตูบ้านอยู่ แกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ลุงชมขนลุก และไม่กล้าหันไปดู แกรีบเข้าบ้านและปิดประตูอย่างรวดเร็ว พอปิดประตูเสร็จ จากเสียงร้องไห้นั้น ก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแทน ซึ่งลุงชมจำเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์นั้นได้ดี ว่าเป็นเสียงของอีจันแน่นอน แกรีบพนมมือ พร้อมกับพูดว่า อีจัน เดี๋ยวกูจะทำบุญไปให้ อย่ามาอีกนะมึง พอเช้า ลุงก็ทำบุญไปให้ตามสัญญา หลังจากวันนั้น ลุงชมก็ไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านขายของชำอีกเลย เวลาไปส่งแม่ แกก็จะเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ลุงชมแต่งงาน และย้ายมาอยู่กับภรรยาแถวรัชดาแล้ว คาดว่าผีอีจันก็น่าจะไปผุดไปเกิดแล้ว เพราะลุงชมเคยกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆ แถวบ้านเก่าริมทางรถไฟ ก็ไม่มีใครได้เห็นผีอีจันอีก ส่วนใครที่มีบ้านอยู่ริมทางรถไฟ เชื่อว่าน่าจะมีเหตุการณ์คนตายให้ได้ยินหรือได้เห็นอยู่บ้าง ยังไงก็ควรระวังเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะเด็กเล็ก อย่าปล่อยให้ไปวิ่งเล่นบริเวณรางรถไฟคนเดียว เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของคุณก็ได้